สวัสดีครับ ผมณรงค์ปัญญพิมพ์ครับ ชื่อหนุ่มนะครับ ประกอบอาชีพเป็นตำรวจอยู่ที่กรุงเทพครับ มั่นใจแล้วก็เป็นพี่ที่รู้จักแล้วก็เห็นรีวิวต่างๆในเฟซนะครับ ค่อนข้างดีครับก็เลยมั่นใจว่าเออเราเลือกบริษัทนี้แหละในการที่จะมาทำบ้านให้เราอะครับ มีส่วนร่วมในการเลือกวัสดุเกือบทุกๆขั้นตอนเลยทั้งสุขภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆครับมีมีส่วนร่วมในการเลือกทุกอย่างเลยในบ้านหลังนี้ ทางบริษัทมีการอัปเดตหน้างานเกือบทุกๆขั้นตอนเลยครับว่าทำวางเสาเสร็จวางอะไรเสร็จทางบริษัทจะถ่ายขั้นตอนทุกอย่างนะครับในการ ทำเสร็จแล้วแล้วก็ถ่ายส่งให้เราดูในส่วนตัวผมผมไม่ได้ค่อยไม่ดูแลที่อยู่ที่บ้านเนาะแล้วก็ให้พี่ทางบริษัทเลยว่าทำ step นี้เสร็จแล้วนะต่อไปจะเราจะทำ งวดที่สองที่สามต่อไปนะครับ step ที่สองที่สามต่อไปคืออันนี้ก็คือประทับใจอย่างหนึ่งว่าถ่ายรูปให้เราดูว่างานเสร็จแบบนี้อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม พี่เขาบริการเป็นกันเองเป็น เหมือนเราให้ญาติหรือให้พี่น้องในการสร้างบ้านนะครับเป็นกันเองมากเลย ถ้าถ้าพูดถึงความประทับใจผมผมค่อนข้างจะประทับใจทุกๆเรื่องในทุกๆด้านทุกๆงานนะครับเพราะว่างานที่ออกมามันตรงตามคอนเซปต์ตรงตามสเปคที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกและงานออกมาก็ได้ได้อย่างที่เราต้องการผมก็มองว่าถ้าเกิดว่าให้ประทับใจขั้นตอนไหนผมค่อนข้างประทับใจทุกขั้นตอนครับ รู้สึกดีรู้สึกภูมิใจที่ได้สร้างบ้านหลังนี้ให้พ่อกับแม่ได้อยู่นะครับ อย่างอย่างแบบบ้านตัวนี้ก็คุยกันกับพี่นัทอยู่แล้วว่าชอบ step นี้ว่าเราจะแบ่งโซนฝั่งฝั่งนอนก็อยู่ส่วนนอนฝั่งรับแขกและอาหารก็อยู่อีกส่วนหนึ่งค่อนข้างแบ่งแบ่งโซนกันชัดเจนเนี่ยแหละครับมันก็ตรงตรงคอนเซปต์ตรงใจเราที่ตั้งแต่แรกที่เราไป ดิวบ้านหลังนี้ด้วยกันนะครับ ทุกวันนี้เนาะบริษัทสร้างบ้านมันมีเยอะมีเยอะเลยแข่งขันกันเยอะเราก็สร้างในสิ่งเราต้องดูรีวิวแล้วก็ดูในว่ามั่นใจในบริษัทที่เขาทำบริษัทไหนดีไม่ดีอย่างนี้บางทีก็มีที่บริษัทที่ปล่อยแต่ผมมั่นใจได้ว่าบริษัทนี้ไม่มีปล่อยลูกค้ากลางทางแน่นอนแล้วก็บริการดีแน่นอนครับผม บริษัทนัดมาโฮมนะครับมีการบริการหลังการขายมีประกันตัวบ้านในการสร้างบ้านของนัดมาโฮมนะครับเสร็จตรงตามเวลาสัญญาที่เราเซ็นกันไว้ฝากถึงคนที่คิดจะสร้างบ้านนะครับฝากบริษัทนัดมาโฮมนะครับเขาดูแลแบบพี่น้องเป็นกันเองตั้งแต่ วางเสาเข็มตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสุดท้ายเลยครับบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ดีนะครับให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการเลือกวัสดุทุกๆอย่างเลยครับผมฝากด้วยครับ